เขาบอกแฟนเดย์โกรันไม่มีเหรอเขาไม่ว่าง ชวนเขาแล้ว เนี่ยออกแนวงอนน้องละ
เห็นใน ดี เอ็ม บางคนบอกว่าถ่ายแฟนเดย์แล้วรันบอกว่ารันไม่ว่าง อันนี้คือไม่ใช่ คือก็ไม่ว่าง คือรันเรียนทุกวันทุกคน แล้วคนที่คิวไม่ได้เนี่ยพี่นิกกี้นะคะ ไม่ใช่รันค่ะ
ลง
ข้าวผัดทำไง
โกรันทำให้เนี่ย
อร่อยไหม
กะเพรา ก็
กะเพราอะไรกะเพราความรักไหมหรือกะเพราขี้งอนหรือยังไง
ไอ้กะเพรากะเพราไม่ตอบ
กะเพราอะไร
ดี เอ็ม
หนูซักผ้าเสร็จแล้วหนูก็มาดูโทรศัพท์แล้วก็เลยมาตอบพี่นิกกี้ แต่ว่าไม่ทันตอนที่เขาละตอบไม่ทันตอนเขาไลฟ์แต่ว่างอนเฉยเลย สรุปใครไม่ว่าง พี่นิกกี้ไม่ว่างค่ะ พี่นิกกี้หนูอยากกินช็อกโกแลตค่ะ ซื้อมาง้อหนูเลยค่ะ
และพบว่าฉันโชคดีสักเพียงใด ที่พบเธอ ทุกคนทุกคน อยู่กันอย่างนี้นานนานๆนะเธอ จะเป็นวันไหนฟ้าคงจะเพียงหวัง อยู่กันตรงนี้หัวใจ จะฝากฝัง ใส่มือเธอนั้น อย่าไปไหนอย่าไปไหนอย่าไปไหน